สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมากับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอโงโตะ part ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ก็มาต่อกันกับเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะ แล้วก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมนะครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ หรือจะด่าก็ได้นะ แล้วแต่เลย จาก part ที่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตัวของพวกเรมุรวมถึงตัวเราเองเนี่ย ก็น่าจะกำลังตามหาเบาะแสอยู่ในห้องสมุดนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้ไปเจอกับสัตว์ประหลาดเข้านะ เออ แล้วก็ทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็น่าจะมาตามหาเบาะแสต่อกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้เจอเบาะแสเมื่อไหร่นะ ก็ลองมาติดตามดูในตอนนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง กับตอนที่มีชื่อว่า และแล้วก็ไม่เหลือใคร ตอนแรกครับ เออมาอยู่ที่โถงทางเดินนะ เสียงผมแปลกๆป่ะวะ โอ้ เรมิ ฉันกะว่าจะไปหาเธอพอดีเลย พวกเราน่ะจะไปที่ห้องของยูคาริ ก่อนที่ระฆังมันจะดัง เดี๋ยวนะ นั่นหมายความว่า เธอเจอ LostWord แล้วเหรอ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะ แค่ต้องทำให้มันแน่ใจน่ะ ฉันคิดว่ามันก็คงจะง่ายอะนะ ตอนแรกอะ แต่มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ ก็เหมือนกับหาเข็มในกองฟางอย่างนั้นสินะ ใช่เลย พวกเราน่ะไม่มีเบาะแสอะไรเลย ตอนที่เริ่มต้นกัน แม้กระทั่งฉันเนี่ยก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะเข้าใจ และพวกเราเนี่ยก็มีความคิดที่ผิดๆตั้งแต่เริ่ม มันก็เลยทำให้ต้องใช้เวลาเกินกว่าที่คาดเอาไว้ แล้วเธอจะหมายถึงอะไรกันล่ะ จากคำพูดที่เราได้รับจากยูคาริน่ะ ผู้คนจากอีกโลกจะไม่ได้รับอิทธิพลจากเหตุวิปลาสในครั้งนี้ ยูคาริบอกว่า LostWord น่ะมันจะไปรบกวนโลกอื่นๆ ถ้ามันยังไม่ถูกหยุด แต่จริงๆแล้วพวกเราน่ะก็ได้รับผลตั้งแต่พวกเรามาที่นี่ พวกเราก็ด้วยเหรอ ฉันไม่อยากจะสังเกตมาก่อนเลยแฮะ มันก็คงจะยากแหละนะ ถ้าพวกเราอยู่ในโลกคู่ขนานอื่น แต่ตอนนี้พวกเราน่ะมาอยู่ที่ศูนย์กลางของเหตุวิปลาส Lost Word น่ะจะส่งผลต่อโลกอย่างที่เราพูดกันนั่นแหละ นั่นก็หมายความว่าทุกๆคนในโลกแห่งนี้ รวมถึงพวกเราเอง ก็จะได้รับผลด้วยเหมือนกัน นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงไม่สามารถจำ Lost Word ได้เลยน่ะ พอคำหายไป นั่นน่ะก็คือคอนเซปต์สินะ แล้วเราจะหา Lost Word ได้ยังไงกันล่ะ ใจเย็นก่อนเรมิ นั่นแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงถูกอัญเชิญมาที่นี่ด้วย แต่ฉันจะช่วยยังไงกันล่ะ ฉันก็ไม่รู้สาเหตุหรอกนะ แต่ฉันว่านั่นน่ะก็คงจะเป็นเหตุผลที่เธอไม่สามารถกลับไปโลกของเธอได้ และมันก็ยังเป็นเหตุผลที่ซิลคริสตัลเนี่ยโผล่มาพร้อมๆกับเธอ เธอคงจะต้องการอะไรบางอย่างนะ แล้วมันจะเป็นอะไรกันล่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ยังไงก็เถอะตอนนี้น่ะ ช่วยเปิดไอ้นั่นให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ เธอหมายถึงไอ้เนี่ยเหรอ ใช่ ไอ้นั่นแหละ เฮ้ย สมมติฐานของฉันเนี่ยถูกจริงๆด้วย มันคงจะหายไปในทุกๆที่ แต่มันก็ยังคงเหลืออยู่ในสมุดบันทึกของเธอ ลองย้อนคิดดูแล้วเนี่ย ทุกๆประสบการณ์ของเธอเนี่ย จะถูกเขียนลงไปในสมุดบันทึกนี่ ฉันก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ ว่ามันจะหายไปจากสมุดบันทึกของเธอด้วยนะ ซึ่งมันก็ยังคงไม่หายไป แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมอ่ะ งั้นนี่เนี่ยก็คือคำที่หายไปอย่างนั้นเหรอ ใช่ รีบไปดูกันเถอะว่ายูคาริเนี่ยจะแสดงออกยังไงกับเรื่องนี้ จริงๆ ฉันก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของยูคาริเหมือนกันนะ ฉันแปลกใจนะ ถ้าเธอจะไม่รู้น่ะ แม่นั่นน่ะเป็นโยไคที่ลึกลับ แล้วก็แข็งแกร่ง มีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกรำคาญใจหรือเปล่าอ่ะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับโลกคู่ขนานอื่นได้ด้วยตัวเอง แต่เธอเนี่ยก็แข็งแกร่งมาก จนฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะสามารถทำได้ อะ ถ้าโยไคอ่อนปวกเปียกทั่วไปเนี่ยก็คงจะทำไม่ได้หรอกนะ แต่มันก็คงจะเป็นไปได้มากๆเลยล่ะถ้าเป็นยูคาริน่ะ เธอน่ะเป็นหนึ่งในนักปราชญ์แห่งเกนโซเคียว ซึ่งมีความสามารถในการควบคุมเขตแดน แล้วเขตแดนระหว่างโลกเนี่ยก็คงจะได้ด้วยละมั้ง ในระหว่างที่คนอื่นๆเนี่ยพยายามที่จะหยุดยั้งการแพร่กระจายของเหตุวิปลาส ยูคาริเนี่ยก็อัญเชิญพวกเรามาที่นี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่กันนะ หรือว่าเธอกำลังจะเตรียมการติดต่อกับโลกอื่นด้วยนะ ความคิดแบบนั้นน่ะก็เข้ามาในหัวของฉันเหมือนกันนะ คือถ้ามันถึงเวลาจริงๆเนี่ย ก็คงจะมีสักวิธี ที่จะสามารถติดต่อออกจากเกาะแห่งนี้ได้ เธอคงอาจจะเตรียมการใช้พลังที่เหลืออยู่ของเธอเพื่อส่งข้อความสุดท้าย ไปที่โลกอื่นๆก่อนที่โลกแห่งนี้เนี่ยจะหายไป ถ้ายูคาริจะปกป้องเกนโซเคียวแห่งอื่น ด้วยการสละชีพตัวเองเนี่ย เธอก็คงจะทำโดยไร้ซึ่งความกังวลเลยล่ะ เธอคงจะเริ่มแล้วล่ะมั้งเนี่ย เรมุ เราต้องรีบแล้วล่ะ ใช่ รีบไปที่ห้องของยูคาริกันเรมิ พวกเราน่ะจะต้องปกป้องเกนโซเคียวของพวกเรา โอเคป่ะวะ part นี้นี่มันดูสั้นๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนอัดเนี่ยยาวชิบหายเลย จะว่าไปผมรู้สึกซึ้งกับไอ้คำพูดที่ เรมุบอกว่าจะปกป้องเกนโซเคียวของพวกเราจังเลยอะ มันดูเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้ดิ เจ๋งดีอะ อารมณ์น่าจะเหมือนแบบ Avenger Assemble อะไรเงี้ย ใช่เหรอวะ โอเค part นี้เนี่ยถ้าสั้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่แปลผิดยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาติชมได้นะ หรือมาอธิบายให้ด้วยก็ดีนะครับว่ามันผิดอะไรยังไง ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้เอาเรมุมาวางตรงนี้บ่อยนะ เออ